สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูในชั่วโมงวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องการดำเนินชีวิตในอดีตและปัจจุบัน ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะเด็กๆ คุณครูมีการ์ตูนมาฝากเด็กๆค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปชมการ์ตูนเรื่องนี้กันเลยนะคะ
การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม
สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่การเรียนรู้เรื่อง การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ในบทเรียนนี้น้องๆจะได้รู้และเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม จากในอดีต สู่ปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานที่ สิ่งของ เครื่องใช้ เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันว่ามีผลอย่างไรบ้างต่อชีวิตของเรา ถ้าพร้อมแล้ว เชิญเข้าสู่บทเรียนได้เลยค่ะ
น้องๆ คะ เคยรู้สึกไหมคะว่า สิ่งต่างๆ ในปัจจุบันนั้น แตกต่างกับในอดีต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ หรือการดำเนินชีวิตต่างๆ วันนี้พ่อแม่ของพลอย พาพลอยแวะไปบ้านคุณปู่คุณย่า ที่อยู่ไม่ไกลนักนะคะ
พ่อแม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปู่คุณย่า
เอามากันแล้วเหรอ ไปนั่งกันที่ท่าน้ำก่อน พ่อเก็บผลไม้ในสวนมาเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปนั่งกินกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกินข้าวกัน
ดีค่ะคุณปู่ ท่าน้ำบ้านคุณปู่นี่เย็นจังเลยนะคะ
จ้า เมื่อก่อนอากาศดีกว่านี้อีกนะ มีสวน มีต้นไม้เยอะแยะ อากาศจึงดีมาก น้ำก็ใสกว่านี้เยอะ
ผมยังจำได้ว่าเมื่อก่อนแถวเนี้ยมีสวนอยู่เยอะเลย เพราะดินดีผลผลิตก็ได้มาก เมื่อก่อนยังเห็นคนพายเรือเอาผลไม้ไปขายที่ตลาด เวลาเราจะซื้อของเราก็เรียกแม่ค้าซื้อขายของกันที่ท่าน้ำนี่แหละ
ใช่จ้า ตอนที่แม่เด็กๆ แม่กับเพื่อนๆ ก็ยังเคยมากระโดดน้ำที่คลองสายนี้เล่นกันอยู่เลย
แต่หนูก็ยังเห็นพวกพี่ๆเขากระโดดน้ำเล่นเหมือนกันนะคะ
จ้า แต่ว่าเมื่อก่อนน้ำใสกว่านี้เยอะมาก มองเห็นปลาในน้ำเลยนะ
แล้วเมื่อก่อนใช้น้ำในคลองทำอะไรอีกบ้างคะ
ก็ใช้อาบน้ำ ซักผ้า ใช้ปลูกผัก ตกปลาริมน้ำ ถือว่าคลองเป็นแหล่งหาอาหารที่สมบูรณ์มากจ้ะ
ดีจังเลยค่ะ บ้านคุณปู่เนี่ยอยู่ติดแม่น้ำ ได้ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำเยอะเลย คุณปู่คะ แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ แถวนี้ถึงไม่ค่อยมีสวนแล้วล่ะคะ
ก็คนที่อยู่แถวเนี่ยก็รุ่นปู่แล้วทั้งนั้น แก่ๆกันแล้วไม่มีแรงที่จะทำสวนเหมือนเมื่อก่อน ลูกหลานก็แยกย้ายไปทำงานในเมือง มีครอบครัวเป็นของตัวเองกันหมด จึงไม่ค่อยมีคนมาทำสวนต่อจากรุ่นปู่เท่าไหร่นัก
บางคนเขาก็ขายที่ดินไปปลูกบ้านจัดสรรแบบสมัยใหม่กันหมด แบบหมู่บ้านโน้นไงพลอย
มีบ้านจัดสรรแล้วก็ยังไม่เท่าไหร่นะ แต่มาตั้งโรงงานด้วย ปู่ไม่ชอบเลย พวกโรงงานชอบทำให้น้ำเสีย สภาพแวดล้อมก็ไม่ธรรมชาติเหมือนเมื่อก่อน อากาศก็ไม่ดี มีมลพิษไปหมด โชคดีที่บ้านของปู่ยังเป็นสวน มีต้นไม้อยู่เยอะ บ้านของปู่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่น้ำเนี่ยไม่ใสเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะ
ถ้าโรงงานมาสร้างอยู่แถวนี้แล้วทำให้อากาศเสีย เราจะให้เขามาตั้งทำไมล่ะคะ
มีโรงงานมาตั้งก็มีงานเกิดขึ้นหลายอย่าง คนแถวเนี้ยบางคนก็เปลี่ยนจากการทำนาทำไร่ไปทำงานโรงงานก็มี แล้วก็เมื่อก่อนเนี้ยสมัยปู่ยังใช้เกวียนใช้เรือในการเดินทาง แต่เดี๋ยวเนี้ยใช้แต่รถยนต์กันหมดแล้ว ควันรถก็เยอะ เสียงรถวิ่งก็ดัง ปู่ก็ยังนึกถึงเมื่อก่อนที่ตาแช่มแกทำนาแกยังใช้ควายไถนาอยู่นะ แต่เดี๋ยวเนี้ยชาวนาต่างก็เปลี่ยนไปใช้รถไถนากันหมด จึงไม่ค่อยเห็นควายย่ำท้องนากันเท่าไหร่แล้ว
คิดแล้วก็นึกถึงสมัยก่อนนะครับพ่อ
ใช่
บ้านคุณปู่ก็ตั้งอยู่สูงสูงค่ะ ไม่เหมือนบ้านแถวนั้นเลย
เขาเรียกว่าบ้านใต้ถุนสูง บ้านเราอยู่ใกล้กับแม่น้ำสายต่างๆ บ้านสมัยก่อนเป็นบ้านไม้จะยกใต้ถุนให้สูงขึ้น เพื่อเวลาที่ฝนตกหนัก น้ำจะได้ไม่ท่วม แต่เดี๋ยวนี้บ้านสร้างด้วยปูน ปลูกเป็นตึกก็จะสร้างติดพื้น ทำให้น้ำท่วมได้ง่ายจ้ะ
จริงด้วยค่ะ
แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีทั้งหมดนะ ส่วนที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีก็คือความเจริญที่เข้ามาทำให้เราสะดวกสบายขึ้นนะลูก เช่น โรงพยาบาล เราไม่สบายก็มารักษาที่นี่ได้เลย มีคุณหมอและอุปกรณ์ครบ ส่วนถนนเราก็เดินทางได้ง่ายขึ้น ไม่ครุขระเหมือนเมื่อก่อนยังไงอะลูก
จริงด้วยค่ะคุณปู่ ถ้าโรงงานมาสร้างอยู่แถวนี้แล้วทำให้อากาศเสีย เราจะให้เขามาตั้งทำไมล่ะคะ
มีโรงงานมาตั้งก็มีงานเกิดขึ้นหลายอย่าง คนแถวเนี้ยบางคนก็เปลี่ยนจากการทำนาทำไร่ ไปทำงานโรงงานก็มี แล้วก็เมื่อก่อนเนี้ยสมัยปู่ยังใช้เกวียนใช้เรือในการเดินทาง แต่เดี๋ยวเนี้ยใช้แต่รถยนต์กันหมดแล้ว ควันรถก็เยอะ เสียงรถวิ่งก็ดัง ปู่ก็ยังนึกถึงเมื่อก่อนที่ตาแช่มแกทำนา แกยังใช้ควายไถนาอยู่นะ แต่เดี๋ยวเนี้ยชาวนาต่างก็เปลี่ยนไปใช้รถไถนากันหมด จึงไม่ค่อยเห็นควายย่ำท้องนากันเท่าไหร่แล้ว
คิดแล้วก็นึกถึงสมัยก่อนนะครับพ่อ
ใช่
วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
การดำเนินชีวิตของตนเองกับสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หนึ่งจุดหนึ่ง ความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในอดีตกับปัจจุบันนะคะ อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของที่อยู่อาศัยนะคะ ยกตัวอย่างในอดีตนะคะ ผู้คนจะสร้างบ้านนะคะ เป็นบ้านไม้นะคะ บ้านไม้แบบโบราณ แล้วก็ยกถุนสูงนะคะ ยกใต้ถุนสูงนะคะ ส่วนปัจจุบันนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่นิยมสร้างบ้านเรือนเป็นแบบตึกนะคะ แล้วก็มีรูปทรงต่างๆนะคะ ที่นักเรียนเคยเห็นนะคะ ส่วนในอดีตนะคะ ผู้คนนะคะจะสร้างบ้านนะคะให้อยู่กับแม่น้ำนะคะ เพราะว่าในอดีตนะคะจะต้องใช้น้ำจากแหล่งน้ำนะคะ มาใช้ในการอุปโภคบริโภคนะคะ ส่วนถ้าเป็นในปัจจุบันนะคะ จะไม่สร้างบ้านนะคะ อยู่ใกล้ริมน้ำมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าปัจจุบันมีระบบชลประทานนะคะ หรือว่ามีระบบน้ำประปานะคะ ทำให้สะดวกต่อการนำนำน้ำมาใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ เด็กๆ และบ้านเรือนนะคะ ในปัจจุบันนะคะ จะสร้างอยู่ริมถนนเป็นหลักนะคะ ต่อมามาดูการใช้ถนนในการเดินทางนะคะ ถ้าเป็นอดีตนะคะ เราจะพบเห็นเป็นถนนแบบเป็นดินนะคะ ดินลูกรังนะคะ ถ้าเป็นปัจจุบันนะคะ จะสร้างถนนแบบคอนกรีตนะคะ ในอดีตนะคะจะมีร้านขายของชำนะคะ จะเป็นร้านเล็กๆนะคะ อาจจะมีสินค้าอยู่ไม่กี่อย่างนะคะ แต่ถ้าเป็นปัจจุบันนะคะ จะเปิดเป็นห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านสะดวกซื้อนะคะ ซึ่งนะคะ เวลาเราเข้าไปในห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็สามารถเลือกสินค้าได้หลากหลายนะคะ และก็จะมีสินค้าตามที่เราต้องการเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านสะดวกซื้อในแบบปัจจุบันนะคะ ต่อมามาดูยานพาหนะกันบ้างค่ะ ในอดีตนะคะจะใช้เกวียนนะคะ เป็นยานพาหนะนะคะ ในการขนส่งสินค้าหรือว่าใช้บรรทุกสินค้านะคะ หรือว่าใช้ในการเดินทางก็จะใช้เกวียนนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะเราก็จะใช้รถยนต์นะคะในการเดินทาง แล้วก็การเดินทางอีกแบบหนึ่งนะคะ ในอดีตก็คือจะเดินทางโดยทางเรือนะคะ หรือว่าทางน้ำนั่นเองค่ะ ปัจจุบันก็อย่างที่บอกนะคะ ก็จะมีทั้งรถยนต์ รถไฟฟ้านะคะ หรือว่าเครื่องบินนะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้เราเดินทางได้สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ในอดีตนะคะ แม่น้ำจะมีความใสสะอาดนะคะ เพราะว่าในอดีตนะคะ จะมีสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะ ผู้คนจะไม่มีขยะนะคะ หรือว่าจะไม่ทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำนะคะ เพราะว่าในอดีตนะคะ ผู้คนจะใช้แหล่งน้ำนะคะ ในการนำน้ำมาอุปโภคบริโภคนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำในแหล่งน้ำนะคะ ก็จะมีความใสแล้วก็สะอาดค่ะ แต่ถ้าเป็นปัจจุบันนะคะ น้ำจะค่อนข้างสกปรกนะคะ เพราะว่ามีการทิ้งขยะมากมายเลยนะคะ ลงในแม่น้ำลำคลอง แล้วก็ทำให้แม่น้ำลำคลองสกปรก แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นอีกด้วยนะคะ เด็กๆ ในอดีตนะคะ อากาศค่อนข้างจะบริสุทธิ์นะคะ เพราะว่าไม่มีมลพิษต่างๆนะคะ แต่ถ้าเป็นปัจจุบันนะคะ จะอากาศจะเป็นพิษนะคะ เพราะว่าเกิดมลพิษนะคะ จากโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่ามลพิษทางอากาศ อย่างเช่น มลพิษทางควันนะคะ ควันรถนะคะ ตามท้องถนนต่างๆ หรือว่าโรงงานนะคะ ปล่อยควันเสียออกมานั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูความเปลี่ยนแปลงของสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตกับปัจจุบันกันบ้างนะคะ ในอดีตนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่จะนิยมนำสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะ มาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตนะคะ ส่วนถ้าเป็นปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยีมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น จึงมีสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์ค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ จะเป็นเตารีดนะคะ ในอดีตนะคะ เขาจะใช้เตารีดแบบถ่านนะคะ นักเรียนจะไม่มีไฟฟ้านะคะ จะไม่ได้ใช้แบบไฟฟ้า แต่ถ้าเป็นปัจจุบันนะคะ เราจะใช้เตารีดไฟฟ้านะคะ อันนี้นักเรียนเคยเห็นนะคะ คุณครูเชื่อว่าที่บ้านของนักเรียนมีเตารีดไฟฟ้าทุกคนเลยใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ ในอดีตนะคะ ในการจะประกอบอาหารนะคะ เขาจะใช้เตาถ่านค่ะนักเรียน นี้จะเป็นลักษณะของเตาถ่าน แต่ถ้าเป็นปัจจุบันนะคะ จะใช้เตาแก๊สหรือว่าเตาไมโครเวฟนั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลักษณะของหม้อนะคะ ที่เอาไว้ใช้หุงข้าวนะคะ ในอดีตนะคะ จะใช้หม้อดินเผานะคะ ส่วนปัจจุบันจะใช้หม้อหุงข้าวแบบไฟฟ้านะคะ ในอดีตนะคะ เวลาจะทำให้เกิดความสว่าง เขาจะใช้ตะเกียงนะคะ นักเรียน ส่วนถ้าเป็นปัจจุบันจะใช้หลอดไฟนะคะ มาดูการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตในอดีตกับปัจจุบันกันบ้างนะคะ ในอดีตนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แล้วก็มีความผูกพันกับธรรมชาติ ผู้คนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทางด้านเกษตรนะคะ อย่างเช่นอาชีพทำนา ทำไร่ ทำสวนนะคะ มาดูบ้างนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตในอดีตกับปัจจุบันนะคะ ในอดีตนะคะ จะทำอาชีพเกษตรนะคะ ดังนั้นเขาจะใช้ควายในการไถนานะคะ จะใช้สัตว์นะคะเป็นแรงงาน แต่ถ้าเป็นปัจจุบันนะคะ จะใช้รถไถนาแทนนะคะ เพราะว่าการจะใช้นะคะ ควายไถนานะคะ จะทำให้ ทำงานได้ช้านะคะ แต่ถ้าเป็นใช้รถไถนานะคะ จะทำให้ทำนาได้รวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลามากขึ้นค่ะ ในอดีตนะคะ การติดต่อสื่อสารจะใช้การเขียนจดหมายนะคะนักเรียน แต่ถ้าเป็นปัจจุบันนะคะ เราจะใช้โทรศัพท์มือถือแทนนะคะ เพราะว่านะคะในปัจจุบันนี้นะคะ การดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคมนะคะ เปลี่ยนแปลงไปนะคะ คือหันมาประกอบอาชีพนะคะ แล้วก็ ทำ หนึ่งจุดสาม การเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตในอดีตกับปัจจุบันนะคะ ในอดีตผู้คนส่วนใหญ่จะมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและมีความผูกพันกับธรรมชาติ ผู้คนส่วนใหญ่นะคะจะประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรนะคะ แต่ถ้าเป็นในปัจจุบันนะคะ การดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคมเปลี่ยนแปลงไป คือจะหันไปประกอบอาชีพอื่นๆตามความสามารถและก็ความต้องการของสังคมนะคะดังนั้นจึงมีการนำเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ ลักษณะการทำนาทั้งในอดีตแล้วก็ในปัจจุบันนะคะนักเรียน ถ้าเป็นอดีตนะคะ เขาจะใช้ควายนะคะ หรือว่ากระบือนะคะ ในการไถนาหรือทำนานะคะ แต่ถ้าเป็นแบบปัจจุบันนะคะ จะใช้รถไถไถนาแทนนะคะ เพราะว่าการใช้รถไถนะคะ แทนควายนะคะ หรือกระบือเนี่ย จะทำให้ประหยัดเวลาแล้วก็สามารถทำงานได้เร็วมากขึ้นนะคะ การติดต่อสื่อสารนะคะ ผู้คนในอดีตจะติดต่อสื่อสารกันโดยการเขียนจดหมายนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบปัจจุบันนี้นะคะ จะใช้โทรศัพท์มือถือในการติดต่อสื่อสารกันนะคะ เพื่อให้การติดต่อสื่อสารมีความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ในอดีตนะคะ จะใช้เกวียนนะคะ ในการขนส่งสินค้านะคะ แล้วก็ถ้าเป็นปัจจุบันนะคะ จะใช้รถกระบะขนส่งสินค้าแทน ซึ่งถ้าเกิดเราใช้รถกระบะในการขนส่งสินค้านะคะ ก็จะทำให้สามารถขนส่งสินค้าได้ในปริมาณที่มาก แล้วก็รวดเร็วและประหยัดเวลาได้อีกด้วยนะคะ ของเล่นนะคะ ในอดีตจะ เล่นแบบเรียบง่ายนะคะ อันนี้ครูอังยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ ในอดีตจะเล่น ของเล่นที่ทำมาจากสิ่งของที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะ ที่สามารถหาได้ง่ายนะคะ อันนี้จะเป็นม้าก้านกล้วยนะคะ นักเรียนก็ทำมาจากกล้วยนะคะ ต้นกล้วยนะคะ หรือใบกล้วยนะคะ นักเรียนก็เอามาทำเป็นม้านะคะ แล้วก็เอามาเล่นกันนะคะ แต่ถ้าเป็นปัจจุบันนี้นะคะ เราก็จะเล่นของเล่นที่นักเรียนมีที่บ้านนะคะ อย่างเช่นรถบังคับ เลโก้ ตัวต่อต่างๆนะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมในหนังสือเรียนของเรานะคะ ในหน้า สองร้อยสอง นะคะ กิจกรรมที่หนึ่ง การดำเนินชีวิตของตนเองกับสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนสังเกตภาพการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบและตอบคำถามนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ และภาพที่สอง อันนี้ให้นักเรียนลองดูภาพก่อนนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง ภาพใดเป็นลักษณะของชุมชนในอดีต จะเป็นภาพที่หนึ่งนะคะ นักเรียน หนึ่งจุดสอง นักเรียนชอบสภาพแวดล้อมในภาพใดเพราะเหตุใด อันนี้ครูอังยกตัวอย่างนะคะ นักเรียน นักเรียนสามารถเลือกได้ทั้งภาพที่หนึ่งและภาพที่สองนะคะ สมมุติครูอังเลือกนะคะ ชอบภาพแวดล้อมนะคะ สภาพแวดล้อมในภาพที่สองนะคะ เพราะการเดินทางสะดวกมีความเจริญและพัฒนาในด้านต่างๆนะคะ หรือถ้าใครจะเลือกภาพที่หนึ่งก็ได้นะคะ ภาพที่หนึ่งก็คืออากาศในสภาพแวดล้อมนะคะ อากาศดีใช่ไหมคะ ไม่มีมลพิษนะคะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ นักเรียน หนึ่งจุดสาม สภาพแวดล้อมในท้องถิ่นของนักเรียนมีลักษณะอย่างไรนะคะ ข้อนี้สามารถเลือกตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เป็นชุมชนที่มีสภาพแวดล้อมส่วนใหญ่เป็นธรรมชาตินะคะ หรือบางคนอาจจะ เป็นชุมชนที่มีลักษณะเป็นศูนย์กลางธุรกิจแล้วก็การค้านะคะ ข้อที่สองค่ะ นักเรียนสังเกตภาพการเปลี่ยนแปลงของสิ่งของเครื่องใช้ในการ ดำเนินชีวิตและตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบนะคะ มาดูภาพที่หนึ่งนะคะ และภาพที่สองค่ะ สองจุดหนึ่ง ภาพใดคือสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ สองจุดสอง ภาพใดคือสิ่งของเครื่องใช้ในปัจจุบัน ต่อภาพที่สองนะคะ จะเป็นหม้อหุงข้าวแบบไฟฟ้านะคะ สองจุดสาม สิ่งของเครื่องใช้ในภาพคืออะไร อ่า เมื่อกี้กวางบอกไปแล้วนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบเตาถ่านนะคะ ส่วนภาพที่สองนะคะ จะเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ สองจุดสี่ สิ่งของในภาพมีความเหมือนกันอย่างไร ทำให้ข้าวสุกนะคะ ทั้งภาพที่หนึ่งและภาพที่สองนะคะ ก็คือจะทำให้ ข้าวสุกแล้วก็ สองจุดห้า สิ่งของในภาพมีความแตกต่างกันอย่างไร แตกต่างกันในลักษณะการใช้งานนะคะ ถ้าเป็นแบบภาพที่หนึ่งนะคะ อันนี้เราจะไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ จะใช้ถ่านนะคะ โดยการก่อไฟนะคะ ให้ติด แล้วก็นำหม้อข้าวไปวางที่เตานะคะ นักเรียน แล้วก็เอาไปหุงนะคะ แต่ถ้าเป็นภาพที่สอง อันนี้เราสามารถเสียบปลั๊กไฟนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ สองจุดหก นักเรียนเลือกใช้สิ่งของเครื่องใช้ในภาพใดเพราะเหตุใดนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าครูอังเลือกภาพที่สองนะคะ เพราะสะดวกสบายและประหยัดเวลา หรือนักเรียนอาจจะอยากเลือกภาพที่หนึ่งนะคะ เพราะ อ่า ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ประหยัดเงินใช่ไหมคะ เวลาถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย เราจะต้องเสียค่าไฟใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นภาพที่หนึ่งเราไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้านะคะ อาจจะช่วยที่บ้านประหยัดค่าไฟฟ้าได้นะคะ สาม นักเรียนบอกสาเหตุและผลของการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆตามกาลเวลา โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบ สามจุดหนึ่ง ยานพาหนะในการเดินทางนะคะ ให้นักเรียนลองสังเกตดูภาพนะคะ ในอดีตนะคะ ผู้คนจะใช้เกวียนนะคะ เป็นยานพาหนะในการเดินทางค่ะ ส่วนถ้าเป็นในปัจจุบันนี้นะคะ เราจะใช้รถยนต์นะคะ ในการเดินทาง ซึ่งนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าเกิดจากสาเหตุใดคะ คำตอบคือเกิดจากความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะ นักเรียนยิ่งนะคะ เทคโนโลยีมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นเท่าไหร่นะคะ มนุษย์ก็คิดค้นสิ่งประดิษฐ์นะคะ ใหม่ๆขึ้นมานะคะ เพื่อใช้ในการดำเนินชีวิตทำให้การดำเนินชีวิตของมนุษย์นะคะ มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลที่เกิดขึ้นก็คือผลดีนะคะ เกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ผลเสียที่เกิดขึ้นนะคะนักเรียน ผลเสียที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เกิดมลพิษทางอากาศนะคะ จากที่คุณครูเคยบอกว่ามลพิษทางอากาศนะคะ ก็เกิดจากควันรถนะคะ เป็นส่วนใหญ่นะคะ ยิ่งนะคะ บนท้องถนนที่มีรถยนต์มากๆนะคะ ทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะคะ อันนี้ก็จะทำให้เกิดควันนะคะ บนท้องถนนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทำให้เกิด มลพิษทางอากาศได้ค่ะ ต่อมา สามจุดสอง นะคะ การแต่งกายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพการแต่งกายทั้งในอดีตและปัจจุบันนะคะ ในอดีตนี่จะเป็นการนุ่งผ้าถุงนะคะ หรือว่านุ่งโจงกระเบนนะคะ แต่ถ้าเป็นปัจจุบันนะคะ ก็จะแต่งกายตามแฟชั่นนะคะ สมัยใหม่นะคะ มาดูสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ นักเรียน สาเหตุของการแต่งกายที่เปลี่ยนไปนะคะ เกิดจากการรับวัฒนธรรมจากภายนอกนะคะ ยิ่งนะคะ ในตอนนี้เนี่ยเรามี ชาวต่างชาตินะคะ เดินทางเข้ามาในประเทศไทยของเราใช่ไหมคะ มาท่องเที่ยวนะคะ ชาวต่างชาติก็ นำวัฒนธรรมของเขานะคะ เข้ามาเผยแผ่ให้กับเผยแพร่ให้กับคนไทยนะคะ ต่อมามาดูผลที่เกิดขึ้นค่ะ ผลดีนะคะ ผลดีที่เกิดขึ้นก็คือเหมาะกับยุคกับสมัยที่นะคะ ส่วนผลเสียนะคะ นักเรียนก็คือวัฒนธรรมการแต่งกายแบบไทยลดน้อยลงนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ผู้คนจะแต่งกายตามแฟชั่นมากขึ้นนะคะ แต่งกายตามยุคตามสมัยนะคะ ที่รับ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากให้เด็กๆกลับไปทบทวนบทเรียน แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ